และตอนนี้นะคะเราอยู่ในซอยนวมินทร์ 98 กันค่ะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมนะคะมาชมที่นี่เลยค่ะกีรทรัพย์แมนชั่นวิลล์ค่ะโครงการที่นี่ตั้งอยู่ในซอยนวมินทร์ 98 นะคะอยู่ที่รามอินทรากรุงเทพนี้เองค่ะสำหรับที่นี่นะคะจะอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลสินแพทย์ค่ะอยู่ใกล้กับแฟชั่นไอแลนด์และเซ็นทรัลรามอินทราอีกด้วยห้องที่โบจะพาคุณผู้ชมไปชมกันวันนี้นะคะจะเป็นห้องเปล่าค่ะใครที่มีงบประมาณจำกัดนะคะอยากจะได้ห้องในทำเลของฝั่งนวมินทร์แนะนำโครงการนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนในห้องจะเป็นยังไงขึ้นไปชมด้านบนกันค่ะ และห้องนี้ค่ะจะอยู่ห้องเลขที่ 3113 นะคะอยู่ชั้น 3 ของอาคารค่ะขนาดพื้นที่ห้องจะอยู่ที่ 31.6 ตารางเมตรด้วยกันจะมีขนาด 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะแล้วก็จะมีพื้นที่นะคะที่เป็นระเบียงห้องด้วยห้องนี้นะคะจะเป็นห้องเปล่าค่ะขายตามสภาพใครที่อยากจะได้ห้องนะคะในทำเลของฝั่งนี้นะคะแล้วก็มีงบประมาณจำกัดแนะนำเลยค่ะห้องนี้เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันค่ะ ด้านในห้องนอนนะคะจริงแล้วคุณผู้ชมสามารถเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์นะคะหรือว่าจะซื้อเป็นตู้เนี่ยมากั้นส่วนพื้นที่ก็ได้ทำเป็นมุมห้องนอน1มุมนะคะแล้วก็อีก1มุมค่ะพื้นที่เหลือก็สามารถทำเป็นมุมรับแขกได้เพราะว่าด้วยพื้นที่เนี่ยมันจะเป็นลักษณะทรงสี่เหลี่ยมพื้นที่ค่อนข้างกว้างสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลายชิ้นเลยค่ะส่วนระเบียงห้องที่นี่นะคะระเบียงห้องที่นี่ไม่ได้เปิดโล่งนะคะคุณผู้ชมเขามีประตูกระจกนะคะแยกส่วนพื้นที่ด้วยตรงนี้สามารถทำเป็นมุมครัวก็ได้นะคะซื้อพวกซิงค์อ่างล้างจานหรือว่าทำเป็นเคาน์เตอร์เอาไว้อุ่นอาหารก็ได้เหมือนกันค่ะหรือใครจะทำเป็นพื้นที่ซักล้างนะคะตรงนี้ก็ยังมีพื้นที่ให้อย่างเหมาะสมเลยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการ กีรทรัพย์ แมนชั่นวิลล์ โดยเริ่มต้นจากห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลรามอินทรา ถนนรามอินทรา ขับตรงไปบนถนนรามอินทราประมาณ 7.6 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนนวมินทร์ ขับตรงไปบนถนนนวมินทร์อีก 600 เมตร ให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยนวมินทร์ 98 ขับตรงไปในซอยนวมินทร์ 98 อีกประมาณ 200 เมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ด้านซ้ายครับ
และสำหรับใครที่สนใจห้องนี้นะคะ อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถพิมพ์คอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าจะทักแชทมาก็ได้ และก็อย่าลืมค่ะ กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะคะ ทั้งช่องทาง Facebook YouTube และก็ TikTok ของเราค่ะ และอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมเลยค่ะ กับบ้านๆแอปพลิเคชัน ซึ่งในแอปนี้นะคะ เรามีทรัพย์ให้คุณผู้ชมได้เลือกอีกมากมายเลย ยังไม่ถูกใจที่นี่อยากจะมองหาทรัพย์อื่นจะเป็นบ้านหรือว่าคอนโดก็คลิกเข้าไปชมได้ และยังสามารถนัดหมายเข้าไปชมสถานที่จริงได้ผ่านบ้านๆแอปพลิเคชันอีกด้วยค่ะ วันนี้หมดเวลาของโบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ วันนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ